สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะฮะ มีน้องๆถามมาว่า พี่ เรือบรรทุกหรือว่าเรือเครื่องบินเล่นยังไง ติดอุปกรณ์อะไรไหม แล้วก็การเล่นควรจะเล่นแบบไหนยิงแบบไหนวันนี้ผมมาบอกแล้วกันว่า เล่นยังไง วันนี้จะมาสาธิตด่านน้ำแข็งแล้วก็ด่านพายุฝนเนาะที่มีแท่นนะ เรามาดูที่ตัวเรือดีกว่า ตัวเรือเป็น USS E Radford นะฮะ ครับผม แล้วก็มาดูที่ปืนครับผม ปืนเป็นของ RIM7 Sparrow นะฮะ ติด2กระบอกเลยนะที่ผมติดนะ มาดูที่ฮอครับผม ฮอผมใช้ RAH 66 Fall นะฮะ ที่ผมใช้อยู่นะ ตอนนี้นะ ก็ดีครับผมตัวนี้มัน คือกันเครื่องบินได้ด้วย เวลาเครื่องบินมาโจมตีเรา มาดู ชิ้นต่อไปเลยคือเป็น J20 นะผม เป็นเครื่องบิน ทำลายเครื่องบินด้วยกัน คือแปลว่าต่อต้านเครื่องบินด้วยกันนะ คือยิงมาดูชิ้นต่อไปดีกว่าเป็น J31 ครับผม ในราคาพันทองนะ กับ J20 นะ ในราคาพันทอง ที่ผมใช้อยู่นะครับเรามาดูชิ้นต่อไปเป็นว่าเป็นปืนนะครับผม Mala S ครับผม Mala S 40M นะ MM ปืนนี้เวล 20 นะครับ สามารถใช้ได้มาดูที่โดรนเป็น X47B นะฮะ ที่ผมใช้เล่นกัน ที่ผมใช้เล่นอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับผมที่ใช้เล่นกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมในเกมเลยดีกว่าว่า ทักษะแต่ละด่านผมจะสอนเล่นยังไง ไปกันเลย ด่านแรกจะมาอยู่ที่ด่านพายุน้ำมันพายุฝนนะ อย่างแรกนะผมเรือนะผมต้องดูก่อนว่า มีเรืออะไรบ้าง เรือของฝั่งศัตรูนะว่ามีเรืออะไรบ้าง เปิดเกมมาเลย ปล่อยไปให้หมดเลยครับผม โดรนแล้วก็ฮอเฮลิคอปเตอร์ปล่อยให้หมดเลย เรามาดู อันนี้เรือมีแต่เรือเล็กนะครับผมก็น่าจะสบาย นะฮะ ครับปล่อยเรือเดินมาครับ แล้วก็กลับไปที่เรือแล้วครับ ปล่อยเรือเดินมาเป็น2นะ มันจะมี1โน้ตกับ2โน้ตนะ ปล่อยไปที่2โน้ต นี่โจมตีไปก่อน คือการเล่นนะครับผม สับการเล่นนะ ยิงไปครับผม ยิง2ชุด เห็น J31 ผมไหมยิงไป1ชุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวยิงอีกชุดหนึ่ง สับไปเปลี่ยนโดรนโอเค สับมาเป็นโดรนสัตว์ใส่ต่อ แล้วก็ ควรกำจัดนะครับผมควรกำจัดเรือดำน้ำนะฮะ แล้วก็เล่นเกมนะครับผม คือ ควรกำจัดเรือดำน้ำเลยเพราะว่าเรือดำน้ำเป็นแบบ อริกับเรามากอะ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็พอยิงโดนไป2ชุดเสร็จครับผม สับมาที่ J31 ครับผม J31 จะเหลือ2ลูกใช่ไหมเราก็ยิงไปครับผม โอเคแล้วก็สับไปที่โดรนนะสับไปที่โดรนแล้วก็ยิงไปครับผม น้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะเพราะว่าควรรักษา J31 หรือว่า X47B หรือว่าโดรนนั่นเองก็ควรรักษาโดรนไว้ก่อนครับผมเอาโดรนกลับมาก่อนเนาะ วิธีการเล่นแบบผมนะฮะจะสามารถปั๊มเงินได้เยอะแล้วก็ EXP ได้เยอะนะ อันนี้น่าจะจบง่ายครับผมน่าจะจบสบายๆเนาะ เพราะว่าเรือเล็กเยอะแล้วก็เรือประจันบานแต่ฝั่งผมอะเรือประจันบานเยอะก็น่าจะเล่นง่ายๆ โดรนไม่สามารถทำอะไรเรือดำน้ำได้ครับถ้าเรือดำน้ำมุดเนาะ ก็เราจะใช้เป็น J31 แล้วกันเพราะว่ามีปาปิโดอยู่ เราต้องกลับวนกลับไปเอาที่เรือเรา สามารถวนกลับไป reset อาวุธที่เรือเราได้นะฮะบางคนก็ไม่รู้เนาะผมจะทำให้ดู เห็นไหมอาวุธเรากลับมาแล้ว ประมาณนี้ครับผมเล่นด่านฝนเนาะ ต่อไปมาดูด่านไอ้น้ำแข็งบ้าง ด่านนี้นะครับผมควรปล่อย J31 แล้วก็เครื่องบินรบแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก่อนนะโดรนอย่าเพิ่งปล่อยนะแต่เกมนี้ผมเผลอกดปล่อยไปแล้วก็ช่างมัน <laughs> ควรปล่อยคือควรปล่อย J31 J20 แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก่อนแต่ว่าโดรนอย่าเพิ่งปล่อยมัน เกมนี้นะครับมัน เล่นยากครับผมถ้าใครเล่นเรือบรรทุกเนาะ สิ่งแรกครับผมยิงไม่ต้องยิงลำเดิมครับพยายามยิงกระจายกระจายไปดีกว่า เพราะว่า เรือมันอยู่ใกล้กันแล้วก็ทีนี้ เราเล่นเครื่องบินอะเราจะเล่นยากมาก เห็นไหมผมปล่อยโดรนไปโดรนแตกแล้วแป๊บเดียว <laughs> เนี่ยผมเพิ่งยิงไป2ชุดเนี่ยเรือผมเครื่องบินผมก็จะแย่แล้ว พอเลือดเราใกล้หมดนะ อันนี้ เล่นยากครับผมด่านนี้สำหรับใครเล่น เรือบรรทุกเนาะก็ควร เช็คเลือดเรือตัวเองดีๆเนาะ เรือผมหมดแล้วเครื่องบินผมหมดแล้วเห็นไหม อันนี้ปล่อยไปเลยเพราะว่ามันไม่มีเรือเครื่องบินเราก็ปล่อยให้มันไปยิงอัตโนมัติเลย ควรกลับมาดูที่เรือเห็นไหมผมดูที่เรือก็ กันนี่ได้ครับผมอันนี้ยิงปาปิโดมาก็กันได้สบาย ควรเช็คเรือบ่อยๆครับผมถ้าเล่นด่านน้ำแข็งเนาะ ถ้าน้องๆคนเล่นใหม่ แล้วก็ปล่อยไปเลยครับผม สิ่งแรกที่ควรกำจัดก่อนก็คือ ควรกำจัดเรือที่อยู่ใกล้เราหรือว่าพวกเรือดำน้ำ เพราะว่าเขาจะยิงเจ็บมาก เพราะว่าเราเล่น2ทางเราอาจจะไม่รู้ว่าเขายิงมาตอนไหนเนาะ นี่ครับ และเรือรองลงมาจากเรือดำน้ำก็คือยามาโตะครับผม นี่ที่ผมกำลังจะยิง คือยามาโตะครับผม ถ้าเรือเครื่องบินกับยามาโตะเจอกัน เครื่องบินจะได้เปรียบเนาะ เพราะว่ายามาโตะก็ยิงเครื่องบินไม่ค่อยโดน หรือว่าไม่ค่อยเข้า ระบบป้องกันทางอากาศไม่ดี ผมจะใส่ไปก่อนเนาะ เห็นไหมว่าสังเกตว่าผมจะใส่อย่างยามาโตะอย่างเดียว เพราะว่าถ้ามาใกล้เรือเราอะเรือเราเละ อันนี้ยามาโตะก็ยิงเรือผมอยู่นะครับ ผมรู้นะฮะ แต่ว่ายังไม่อยากกลับ ก็คือขอใส่อีกสักหน่อย ก็คือประมาทนั่นเอง <laughs> เห็นไหมฮะ ผมโดนหน่อยเดียวผมก็เจ็บแล้ว เรือยามาโตะขนาดผมว่า skill ผม up เต็มนะ พยายามใส่ไปครับผม พยายามกำจัดให้เร็วที่สุดนะ หมดแล้ว เรากลับไปที่เรือเรา ถ้าอาวุธจะหมดนะ เรากลับมาสามารถกลับมาที่ reset ที่เรือเราได้ การกลับมาครั้งหนึ่งจะ cooldown 30 วินาที พอเราจัดการเรือยามาโตะเสร็จแล้ว เรือที่ใกล้เราที่สุดคือเป็นเรืออันตรายที่สุด เราต้องรีบกำจัดก่อนนะฮะ คือเราต้องดูด้วยว่าเรือตัวไหน อันนี้ก็ชนะละ ง่ายๆครับผม ขอบคุณมาก